สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่นะคะ ให้กับหน่อยเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อสิ่งดีๆกันไป หรือแม้แต่กระทั่งการ ให้ค่าขนมค่าครูกันมาหลังไมค์ในทุกๆช่องทางนะคะ รวมทั้งคนที่กดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริง วันนี้หน่อยใช้ไพ่สองสำรับค่ะ เป็นไพ่แสงสุข แล้วก็อีกอันนึงเป็นไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ อืม จะมาดูข้อความด่วนถึงคุณ คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อความด่วนนะคะ อะไรที่คุณควรรู้ จักรวาลครูครูบาอาจารย์มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อย สื่อสารเป็นคนกลางในการมาบอกมากล่าวมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็จะเป็นการให้ไพ่บอกเล่านะคะ โอเคนะคะ มาดูเรื่องราวนะคะ อืม เรื่องราวของคุณก่อนนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวไป จริงๆมันก็คือข้อความด่วนนั่นแหละทุกคนนะคะ จะดูเป็นพลังงาน จะดูแค่พลังงาน หรือว่าจะดูเป็นเรื่องราวเลยก็ได้ อ่ะ งั้นหน่อยก็จะอ่านไปเลยแล้วกันเนาะ ตามความรู้สึกตามเซนส์สัญชาตญาณ แล้วก็นะคะ ตามสิ่งที่เปิดได้นะคะ โอเคมา ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้การอ่านไพ่ของหน่อยเป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็น ขอให้การสื่อสารของหน่อยออกมาได้อย่างตรงจุดนะคะ อืม นานๆก็จะใช้ไพ่สลับสับเปลี่ยนกันไป ปี สองห้าหกเก้า ค่ะ เป็นปีใหม่ที่หน่อยก็ได้พรีไพ่ใหม่ๆไปเยอะมากๆ แต่ว่าน่าจะได้ประมาณ เกือบกลางๆปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังจะใช้ไพ่สำรับที่คุ้นมือก่อนไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่หน่อยอัดเนี่ย เป็นช่วงเดือนมกราคม ยังเป็นช่วงของอากาศมันยังเปลี่ยนแปลงอยู่อะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันยังมีความหนาวอยู่นะคะ ทั้งฝุ่นละอองต่างๆ ยังไงทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดื่ม ดื่มน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ ออกไปข้างนอกก็ใส่สิ่งที่ป้องกันตัวเองด้วยก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่อากาศ แต่ว่าฝุ่นละอองต่างๆนะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยนะคะ โอเคมา ข้อความด่วนนะคะ ถึงคุณ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร อืม สถานการณ์ของคุณณเวลานี้น่าจะอยู่ในจุดที่ เรื่องการเงินน่าจะกำลังอึมครึมอยู่ไหมคะ เป็นช่วงรอยต่อไหม เป็นช่วงที่ต้องได้นั่งกลับมานั่งคิดแล้วว่าจะมีการวางแผน โอ้ ขอโทษทีค่ะ มีการวางแผนอย่างไรกับชีวิตที่ดีในเรื่องของการเงิน บางคนก็อาจจะมีเงินเก็บแหละ แต่ว่าอยู่ในจุดที่มาวางแผนใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ โลกเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีความต้องการที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นบางทีคนที่มีเงินสำรองอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะกำลังนั่งคิดว่าจะทำยังไงต่อไปกับเส้นทางการเงิน ที่อาจจะต้องได้มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อรองรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือถ้าสำหรับบางคนก็คือตอนเนี้ยนะคะ สถานการณ์ของคุณคือกำลังคิดหาหนทางในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีเส้นทางการเงินที่ดีขึ้น อัปเดตตัวเองให้มากขึ้น ตอนนี้พระจันทร์โดนเมฆหมอกบังตานะคะ เมฆหมอกบังเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่ยังหา ข้อสรุปยังไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของสถานะในเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เหรียญ อืม ตอนนี้สถานการณ์ยังคลุมเครืออยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องได้หาเงินนะคะ เพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้าง หรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว ในหัวของคุณมันก็ต้องคิดนะคะ วางแผนว่าจะทำยังไงดีให้ธุรกิจมันเดิน จะทำยังไงดีให้ชีวิตมันเดินหน้าต่อ ส่วนใหญ่เนี่ยสถานการณ์ของคุณพลังงานของคุณคือคนที่ คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไงให้มีรายได้เข้ามา เพื่อที่จะเพียงพอต่อการใช้จ่าย เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย เพียงพอต่อการใช้ชีวิต หรือทำยังไงให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีรากฐานที่มั่นคงมากขึ้น เพราะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีหลายพลังงาน บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการ บางคนก็เป็นคนที่มีสถานะทางการเงินที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ อืม อืม หน่อยว่านะ พลังงานของคุณเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าเลือกได้อะ คุณก็อยากจะมีชีวิตที่ ง่ายๆ สบายๆ กินอิ่มอิ่มนอนหลับนะคะ ทำงานกลับบ้านอยู่กับครอบครัวนะคะ ได้ทานอะไรที่อยากทาน เบาๆ สบายๆ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณเหมือนกับแบบ อ่า อาจจะยัง เพราะชีวิตของคุณน่ะ เอาจริงๆหน่อยว่านะ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่หาเงินได้เยอะ แต่ว่าสิ่งที่หามาได้เนี่ย คุณต้องเอาไปกระจายหลายทาง แล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย สบายๆนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรูหราอะไรหรอก แค่วันหนึ่งเนี่ยได้มีเวลาได้พักผ่อน อยู่กับคนที่รัก อยู่กับครอบครัว อยู่กับ อ่า ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ไปตามสวนสาธารณะ ไปสถานที่ใกล้บ้านต่างๆ แค่เนี้ย มันก็คือความสุขของคุณแล้วอะ คุณเป็นคนที่หาความสุขได้ง่ายจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างของตัวเองนะคะ พลังงานของคุณ อา เอ๊ะ แต่ก็แปลกเนาะ คนที่เร่ง คนที่เร่งสร้างเนื้อสร้างตัว คนที่หาวิธีทางเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากความยากลำบาก คนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆ แต่ว่าก็ยังมีคนที่เขาคิดไม่ดี คิดร้ายกับคุณ หรือนี่จะเป็นข้อความด่วนถึงคุณในวันนี้นะคะ อ่ะ มาดูขยายกัน อืม เขาจะทำให้คุณ เอ๊ะ ทำให้แบบถึงกับแบบล้มหมอนนอนเสื่อเลยเหรอนะคะ หรือมันเป็นเรื่องอะไรอะนะคะ ข้อความด่วนจริงๆ อืม มีคนที่อยากที่จะเป็นคนที่บงการอยู่ข้างหลังเหรอนะคะ มีคนขับเคลื่อน เรื่องนี้มีคนขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังค่ะ อืม มีคนขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่เบื้องหลัง อาจจะเป็นคนที่มี อ่า ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือคนที่มีความสามารถในการ เขาเรียกว่าชักจูงนะคะ หรือว่า control เนี่ย เหมือนเป็นคนที่ control เรื่องเนี้ยนะคะ เป็นคนที่คิดอยากที่จะสกัดดาวรุ่งคุณเหรอ อืม สกัดดาวรุ่งคุณเหรอคะ เออ พลังงาน ตอนนี้คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย ขอถามหน่อย นอนหลับไม่เพียงพอ นอนไม่ได้ รู้สึกว่านอนแล้วกระสับกระส่าย หรือมีอาการแบบป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ เหนื่อยง่ายนะคะ หรือว่าตาพร่ามัวไหม เป็นในลักษณะของแบบอยู่ดีๆก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ อันจริง อันจริงๆแล้วมันก็อาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตของคุณด้วยแหละ เราทำงาน เราเครียด เราใช้สมองเยอะ มันก็มีผลต่อร่างกายของเรา แต่พอดีมันมีไพ่ใบนี้โผล่ออกมา หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณแล้วพยายามที่จะ control ชีวิตคุณ หรือทำให้คุณไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขธรรมดาน่ะ เหมือนขัดแข้งขัดขานะคะ ถ้าไม่ตีไปในเรื่องของไสยมนต์ดำคุณไสยสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนอาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจที่เขากำลังพยายามที่จะอาจจะดึงกลุ่มลูกค้าของคุณไป กำลังจะเห็นคุณทำได้ดี หรือว่าเห็นคุณมีชีวิตที่นะคะ เบาสบายนะคะ เรียบง่ายเนี่ย แต่ว่าผลงานของคุณอาจจะออกมาดี แล้วมันก็เลยทำให้บางทีสิ่งที่คุณทำมันอาจจะไปขัด ขัดใจขัดผลประโยชน์อะไรบางอย่างของเขาทำให้เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ดึงกลุ่มลูกค้าของคุณไป ดึงสิ่งที่ควรจะเป็นของคุณไป หรือทำให้คุณเนี่ย ไม่มีเรี่ยวแรงหรือทำให้คุณเนี่ยนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เส้นทางการใช้ชีวิตการทำงานการสร้างรายได้การสร้างตัวตนชีวิตของคุณที่ปกติอยู่แล้วเนี่ยมันมีความสะดุดขึ้นมานะคะ อืม มันเหมือนมีคนที่กำลังจ้องอยากที่จะทำอะไรอยู่นะคะ โอ้หล่นมาสามใบนะไม่เอานะคะ กำลังจ้องที่จะมันถึงเป็นข้อความด่วนเนาะ อืม คนที่คนใกล้ชิดค่ะ คนใกล้ชิดคุณ คนที่คุณก็ไว้ใจในตัวเขา อ่ามีพลังงานแห่งความปกป้องความเป็นแม่ คนที่มี วัยวุฒิคุณวุฒิที่สูงกว่าเหรอคะ คนคนนี้ เอ๊ะเพราะหน่อยบอกว่ามีคนที่ควบคุมใช่ไหม แสดงว่าคนคนนี้มี มีอิทธิพลทั้งต่อตัวคุณ ต่อตัวคุณและคนรอบข้าง ไม่ใช่แค่เรื่องไสยะเหมือนเดิมนะ เขาคนนี้เคยทำเคยทำสิ่งไม่ดีมาแล้ว หรือว่าเคยกลั่นแกล้งหรือเคยผิดพลาดมาแล้ว แล้วคุณก็รู้แล้ว คุณรู้แล้วก็คุณแล้วคุณก็ให้อภัยแล้ว เป็นคนใกล้ชิดค่ะ เป็นคนคุ้นเคย เป็นคนที่สนิทสนมเห็นไหมคุณให้อิสระ คุณให้อภัยเขาแล้ว แล้วก็ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตกันไปอ่ะ แต่ว่ามันไม่จบ มันเป็นในลักษณะของ เอาจริงๆนะหน่อยมองแล้วอะไพ่รวมอะค่ะ ข้อความด่วนถึงคุณ คือ คุณน่ะ ใช้ชีวิตของคุณไป โฟกัสชีวิตของคุณไป อะไรที่มีคนเคยทำผิดทำพลาด คนใกล้ชิด คนที่เคยสนิท คนที่เคยทำงานร่วมกัน หรือคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กันน่ะ ใครที่เคยทำผิดทำพลาดกับคุณน่ะ คุณให้อภัยเขาแล้ว บางคนให้อภัยแบบมันการให้อภัยมันมีหลายแบบ แต่ดูในลักษณะเนี้ยเหมือนกับเป็นการให้อภัยแบบว่า โอเค ฉันไม่ถือโทษโกรธเธอ แต่ว่าเรื่องที่เธอทำอ่ะ ฉันก็ยังจำอยู่นะ มันเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบความซื่อสัตย์ความจริงใจที่เคยให้กันน่ะ พอมันโดน พอมันโดนเขาเรียกว่าแก้วที่แตกอะค่ะ พอมันโดนแทงข้างหลังหรือว่าพอมันโดนทำร้ายอะ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่สามารถที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไงคะ มันเป็นในลักษณะของเนี่ยคือการปล่อย คุณก็ปล่อย คุณก็ให้อภัยเขาไป เพราะคุณคิดว่าต่างคนต่างอยู่ เพราะว่าตอนนี้คุณน่ะโฟกัสในเรื่องของตัวเองแล้ว โฟกัสในการใช้ชีวิตที่อยากจะใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่แข่งแย่งชิงดีกับใคร แต่มันก็ยังมีบางคนที่ ยังคิดอยากที่จะ ทำให้คุณ มีไม่มีความสุขในชีวิตน่ะ นะคะ คนคนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่ามันมีความใกล้ชิดกันเอาอย่างนี้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าฟังเพื่อ เป็นแนวทาง อย่าเก็บไปตัดสินใจหรือไปคิด อะไรในทางที่นะคะ ถ้ายังไม่มีหลักฐานก็ฟังไว้เป็นแนวทาง หรือถ้าบางคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นใครเนี่ยนะคะ ก็ฟังต่อได้ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขาอะ เคยมีอาจจะเป็นคนที่เคยรักกันได้นะคะ สามพลังงานเนี้ยหน่อยบอกไว้เลยว่าเป็นคนที่เคยรักกันมาก แต่ก็ต้องจบกันไปด้วยเหตุผลที่มันอาจจะเป็น สิ่งเดิมๆ หัวข้อเดิมๆ ความผิดเดิมๆ หรือเป็นคนที่เคยช่วยเหลือจุนเจือ มองตาก็รู้ใจ เป็นคนที่เข้าใจกันมากๆ จนไม่คิดว่าจะโดนทำสิ่งไม่ดีลับหลัง จนคุณไม่คิดว่า เขาคนนั้นที่คุณเคยไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันและกันเนี่ย นะคะ ร่วมมือทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย จะหักหลังเพื่อผลประโยชน์ หน่อยว่าเขาอยากที่จะเป็นคนที่คุมทุกอย่าง เขาอยากจะเป็นคนที่ control เส้นทาง ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจร่วมกันก็คือเขาอยากที่จะเป็นผู้นำ ถ้าคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันก็คือเขาอาจจะเคยทำผิดทำพลาดเรื่อง อาจจะเป็นมือที่สาม หรืออาจจะมีความเจ้าชู้ หรือตอนที่คบตอนที่ใช้ชีวิตกับคุณเขาอาจจะยังไม่หยุดอยู่ที่ใคร นะคะ มันก็เลยทำให้มันเป็นความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ แต่ณเวลานี้อะค่ะ ชีวิตของคุณน่ะ พลังงานกับคนคนนั้นนะคะ มันเป็นในลักษณะที่คุณโฟกัสตัวเอง ชีวิตตัวเอง ทำให้ตัวเองเดินก้าวไปข้างหน้าคุณ move on แล้ว คุณปล่อยแล้ว คุณให้อิสระต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแล้ว แต่ว่า หน่อยว่าเขายังไม่จบ เขายังมีมาแอบส่องแอบมองเห็นไหม แอบส่องแอบมองนะคะ อยู่เบื้องหลังอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อันนี้เป็นข้อความด่วนถึงคุณนะ ไม่พูดไม่ได้เนาะ เพราะมันมีเรื่องเข้ามา มันเหมือนกับตอนเนี้ยเขาอาจจะ มาเห็นคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วนึกถึงเรื่องราวในอดีต แล้วอยากที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งก็ได้ นะคะ เพราะว่า มันก็มีหลายกรณีอะ ถ้าเป็นคนที่เคยรักกันแล้วจบกันไป เพราะเขาเคยทำผิดทำพลาดอะ พอเขาหันกลับมาเจอคุณอีกครั้ง ตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะนะคะ ง่ายๆ สบายๆ แล้วโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองอะ โฟกัสกับการทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะ บางทีเขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณอีกครั้งก็ได้ นะคะ เนี่ยมันเป็นการทำแบบให้แบบรักกันใช่ไหมคะ เหมือนกับอยากที่จะกลับมาอีกครั้งก็ได้ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกัน กัลยาณมิตรเก่าๆ ที่เคยมองตาก็รู้ใจ เคยให้ความสนิทสนมกัน อันเนี้ย หน่อยให้รูปตาเยอะมากเลยอะ หน่อยมีความรู้สึกว่า บางทีผลงานของคุณนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่ตอนนี้มีความโดดเด่นนะคะ เป็นที่รู้จัก ก็เลยอาจจะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้ เห็นเรื่องราว หรือเขาอาจจะตามติดเรื่องราวของคุณอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาพอมีเรื่องปะ เรื่องปะทะกันน่ะ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แต่พอในวันหนึ่งที่คุณมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นน่ะ เขาก็เลยทำให้เขาต้องได้กลับมามองคุณอีกครั้ง และถ้าเผื่อว่าคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกัน แต่อยากแข่งแย่งตำแหน่งหน้าที่กันน่ะ เขาก็ต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณเนี่ย เพื่อให้ตามให้ทันคุณ หรือว่าให้อยู่ในจุดเดียวกันกับคุณ หรือทำให้คุณเนี่ยไปได้ช้าลงเพื่อที่เขาจะได้เดินไปข้างหน้าได้ ประมาณนี้ อันนี้คือเซนส์ของหน่อยนะ ที่อ่านออกมาประมาณนี้นะคะ บางคนก็จะอาจจะเห็นภาพแล้วอาจจะแปลเป็นในทางอื่นไปก็ไม่เป็นไรนะคะ คนที่กำลังฝึกอ่านอยู่ก็นะคะ คือการอ่านไพ่เนี่ยมันตีได้หลายอย่าง มันอยู่ที่เซนส์แรกของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ต้นเรื่องเนี่ยมันมาเป็นประมาณนี้หน่อยก็เลยอ่านประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าพลังงานตรง ถ้าเรื่องราวตรงก็ฟังต่อนะคะ มาดูกันซิว่าจักรวาลครูครูบาอาจารย์มีข้อความด่วนอะไรถึงคุณอีกนะคะ อืม เรื่องราวก็ประมาณนี้นะคะ ข้อความด่วนถึงคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มีโอโอโทษทีค่ะ เยอะเกินไปนะคะ เอ่อ มีคนอยากจะกลับเข้ามานะคะ มีคนอยากจะกลับเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ ข้อความด่วน โอโอ ไพ่สำรับนี้จะชอบออกมาเป็นกระจุกทุกคน เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยอาจจะต้องได้ นะคะ เลือกเอาทีละใบดีกว่าเนาะ นะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรในช่อง Kulyada Love Tarot ที่ไปตามติดนะคะ ติดตาม follow นะคะ ในช่องของหน่อยอีกช่องหนึ่งช่อง Kulyada Love เจ็ดแปดเก้า นะคะ ช่องนั้นจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ่า คนละ topic กันก็เลยไหนก็เลยแยกออกไป ใครที่ไปติดตามช่องนั้นไหนก็ขอบคุณจากใจจริงนะคะ อืม ข้อความด่วนถึงคุณ จักรวาลครูครูบาอาจารย์บอกว่า สิ่งที่เคยไม่แน่นอน สิ่งที่เคยทำให้กระทบกระเทือนจิตกระทบกระเทือนใจของคุณนะคะ นะคะ ขอให้ตอนเนี้ยคุณจงนิ่ง มั่นคงนะคะ กับตัวเอง อะไรที่คุณโฟกัสให้คุณโฟกัสไปค่ะ เพราะสิ่งต่างๆที่มันเป็นอดีตก็ปล่อยให้มันเป็นอดีตไป ราชาถือถ้วยคือคนที่มีความใจอ่อน ให้อภัย ใจดี สายเปย์นะคะ เปย์ทั้งกายและใจ เปย์ทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็จิตใจ แต่ณเวลานี้เห็นไหมคะ คุณนั่งอยู่ในแท่นแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณตัดจบ อะไรที่คุณรู้ว่าถ้ากลับมาแล้วมันก็ยังเป็นอีรอบเดิม ขอให้คุณจงโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณค่ะ นะคะ ขอให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าคุณนะคะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า จบแบบเดิมอะเนาะ การที่เราให้โอกาส การที่เราให้อภัยไปบางทีอะนะคะ มันก็อาจจะทำให้เขาเหล่านั้นน่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน เพราะคนที่เคยผิดพลาดให้โอกาสหลายครั้งแล้วก็ยังผิดพลาด มันก็ถึงเวลาแห่งการที่คุณต้องมีความนิ่งมากขึ้น โฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อย่าหันหลังกลับ นะคะ อย่าหันหลังกลับ เพราะว่าเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ในแท่นเนี่ยนะคะ แท่นเนี่ยมันมีความแข็งแรงก็จริง แต่ว่ามันลายล้อมไปด้วยคลื่นน่ะ มันสามารถที่จะเป็นคลื่นที่มากระทบคุณได้ตลอดเวลาเลยนะ ในเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้นจิตต้องนิ่งใจต้องแข็งนะคะ ต้องดูหลักเหตุผลและเดินหน้าต่อ หน่อยไม่ได้บอกให้คุณไม่ต้องให้อภัยหรืออะไรนะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะ ให้อภัยแล้วต่างคนต่างอยู่แล้ว ความหมายของไพ่เลยก็คือ ข้อความด่วนเลยก็คือว่าให้คุณมีจิตที่นิ่ง มีเหตุมีผลต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เอาหลายๆอย่างมานะคะ พินิจพิจารณา แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็เดินหน้าต่อ เพราะว่าการที่ลอยคลออยู่ในน้ำเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป๋เซ นะคะ หรือว่า ล้มลงได้เสมอ ถ้าจิตคุณไม่นิ่งไม่แข็งพอนะคะ Wheel of Fortune เพราะโชคชะตาของคุณมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ชีวิตของคุณณเวลานี้มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความคิดอยู่ในมือของคุณ Wheel of Fortune คือมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้ว ชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ จะไม่จม จะไม่อ่อนไหวไปกับสิ่งเก่าๆ จะไม่จมกับสิ่งที่เป็นอดีตนะคะ พระจันทร์นะคะ เห็นไหมอันนี้ อันนี้ก็พระจันทร์อยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมีแสงสว่างของพระอาทิตย์นะคะ คุณตอนนี้มีความสงบ มีความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการใช้วิจารณญาณ มีการใช้ อ่า ความรู้สึก ของตัวเองในการขับเคลื่อน แล้วที่สำคัญคือคุณมีพลังเกื้อหนุนที่ยิ่งใหญ่ ในการที่จะพาตัวเองขับเคลื่อนเดินหน้าต่อนะคะ อืม เห็นไหม ความหม่นหมอง ความที่แบบ นะคะ สิ่งที่เคยเจ็บ เดี๋ยวหน่อยขอขยายสามดาบนิดนึง อะไรสามดาบ อ่า คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึก ผิดหวังเสียใจ ความเจ็บปวด บทเรียนที่บั่นทอนตัวเองในอดีต มาขับเคลื่อน คุณใช้บทเรียนราคาแพง นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนชาริออตที่จะพาตัวเองไปข้างหน้า เห็นไหมคะ ม้ามีทั้งสีขาวและสีดำ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับใจมนุษย์เนี่ย มีทั้งความขาวและความดำ มีทั้งมืด มีทั้งสว่าง เพราะฉะนั้นกว่าที่คุณจะมายืนหยัด กว่าที่คุณจะเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตมีความสว่างไสว มีพลังและมีความนิ่งสงบได้ทุกวันนี้ ชีวิตของคุณน่ะ เจ็บมาเยอะ แล้วก็เคยได้ใช้ทั้งความมืดความแล้วก็ความสว่าง ทั้งหยินและหยาง นะคะ ในการขับเคลื่อนตัวเองมากว่าจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ กว่าจะได้นิ่งได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจงมุ่งมั่นเห็นไหมคะ จบด้วยราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญคือความนิ่ง คือความสงบ คือการโฟกัสไปข้างหน้า เพราะณเวลานี้สิ่งที่สำคัญของคุณน่ะ คุณรู้อยู่แก่ใจ เหรียญค่ะ คือความมั่นคงในชีวิตของคุณเห็นไหมคะ ต้นเรื่องคือชีวิตของคุณน่ะ คุณเดินหน้า เพื่อที่จะหาความสว่างให้กับชีวิตตัวเอง เพราะคุณอยากมีชีวิตที่ง่ายๆ สบายๆ อะไรที่เป็นสิ่งที่เคยฉุดรั้งพันธนาการคุณไว้ นะคะ เมื่อ เนี่ย อันนี้มันคล้ายๆฟ้าหลังฝนน่ะ มันคือหมอกที่มาปกคลุมชีวิตของคุณ ทั้งหมอกทั้งเกิดจากดวงชะตา ทั้งหมอกที่เกิดจากคนที่พยายามที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ไม่พบเจอแสงสว่าง ทุกอย่างมันรวมตัวกัน แต่คุณก็ยังเดินหน้าต่อ คุณก็ยังมีหวัง คุณก็ยังคิดว่าสิ่งที่คุณมีน่ะ อย่างน้อยเนี่ย ถึงมันจะไม่มากมาย แต่มันก็ยังมีคุณค่า มันก็ยังสานต่อได้นะคะ เพราะว่าพระจันทร์น่ะ เมื่อมันถึงเวลามันก็ต้องนะคะ หมดเวลาไป ความมืด ความ ความไม่สว่าง ไม่กระจ่างแจ้ง มันก็ต้องหมดไป แล้วพระอาทิตย์ก็จะขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดเสียใจ หรือใครที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักอะค่ะ นะคะ คุณก็อาจจะเอามาเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ทำให้คุณนะคะ มีความนิ่ง มีความสงบ มีความใช้วิจารณญาณมากยิ่งขึ้น แล้วก็โฟกัสนะคะ ความมั่นคงของชีวิต โฟกัสสิ่งที่มัน สำคัญสำหรับตัวคุณอย่างแท้จริง ณ เวลานี้นะ หน่อยมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะ เอาพูดกันแบบไม่สวยหรูเลยนะ คุณน่ะรู้สึกว่าชีวิตของเราอะนะคะ เงินหรือปัจจัยอะมันคือสิ่งที่ขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นบางคนน่ะผิดหวังเสียใจนะคะ กับการโดนหักหลังมาทั้งจากคนรัก หรือกัลยาณมิตรหรืออะไรก็ตามแต่น่ะนะคะ มันเป็นบทเรียนที่คุณเนี่ยทำให้คุณณเวลาเนี้ยรู้แล้วว่าชีวิตเนี่ย ความรักมันคือสิ่งสวยงามก็จริง แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนการใช้ชีวิต และแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะ ให้คุณสามารถนำพาคนที่คุณรักครอบครัวของคุณไปได้เนี่ย มันก็คือปัจจัยหลัก เพราะฉะนั้นคุณก็จะโฟกัสตรงนี้นะคะ ซึ่งหน่อยคิดว่าราชาถือเหรียญนะคะ คือคนที่มีความนิ่งมีความสงบนะคะ ใช้ความนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณรู้ว่าถ้าเผื่อเข้ามาแล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีความอ่อนไหว หรือเดินในเส้นทางที่ผิด หรือทำให้คุณชะงัก หรือทำให้คุณไปได้ช้าลงเนี่ย คุณก็จะตัดออกนะคะ ตัดออก ถึงแม้ว่าบางทีในเสี้ยวของความรู้สึกมันจะมีสิ่งที่มันกระทบ หรือว่ามันทำให้เรารู้สึกก็จริง แต่คุณก็คิดว่าทุกอย่างมันต้องได้เดินหน้า เราต้อง move on ค่ะ อย่า move on เป็นวงกลม ถ้า move on เป็นวงกลมเมื่อไหร่ Wheel of Fortune เมื่อถึงจุดสูงสุดมันก็จะตกไปอยู่จุดต่ำสุด แต่ถ้าคุณเดินหน้าไปในเส้นทางที่แบบ move on แบบเป็นเส้นตรงไปข้างหน้านะคะ ชีวิตของคุณนะคะ ถึงแม้จะอยู่จุดที่สูงสุด คุณก็สามารถที่จะนะคะ ทำให้มันคงที่เสถียร หรือแม้ถึงจะตกลงมา แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยความแบบเบาสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความด่วนถึงคุณนะคะ ที่พบมาพบมามาพบมาเจอคลิปนี้ ไม่แน่ใจว่าจะ อืม ตรงใจหรือไม่แน่ใจว่าจะนะคะ อ่า คนอื่นจะเพื่อนๆกัลยาณมิตรจะเข้าใจสิ่งที่หน่อยพยายามที่จะสื่อสารมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าใครที่โฟกัสในเรื่องของการขับเคลื่อนตัวเอง ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนใครที่โดนในเรื่องของ ถ้าคิดว่าโดนในเรื่องของไสยะมนต์ดำคุณไสยนะคะ คุณรู้โดยสัญชาตญาณ และคุณจงโฟกัสตัวเอง และอย่าไปให้ค่าสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์ คุณจงดูแลตัวเอง ดูแลกายสังขาร แล้วก็จิตใจของตัวเอง แล้วพาตัวเองขับเคลื่อนไปข้างหน้า ให้หลุดพ้นจากคนที่คิดไม่ดีทำสิ่งไม่ดีนี้ แล้วก็ชีวิตของคุณจะมีความนิ่ง มีความเบา มีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปค่ะทุกคน หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย